สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังรายการความทรงจำ EP ที่ 1 นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ ได้เดินทางไปเที่ยวเกาะช้างที่จังหวัดตราดมาค่ะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็ต่ายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพเนาะ ในช่วงของวัยรุ่นเนี่ย นอกจากที่บ้านจะพาไปเที่ยวทะเลบางแสนหัวหิน ไปน้ำตกอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ การที่เด็กวัยรุ่นคนนึงจะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำได้บ่อยๆนะคะ อันนี้ในสมัยก่อนเนาะ เมื่อประมาณแบบ15 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าตอนนั้นน่ะ แต่อยู่ประมาณปี3แล้ว แต่อายุ21 22 ได้ แล้วแต่ก็ทำงานแล้วตอนนั้นทำงานบริษัทเยอรมันนะคะ เป็นเซลล์เนาะ แล้วก็ ทำงานแล้วก็มีเงินเก็บ แล้วก็เริ่มที่จะออกเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะคะ ก็ทริปแรกๆเลยที่ไปเนี่ยก็คืออยากจะไปเกาะช้างใกล้ๆกรุงเทพนะคะ แล้วก็เดินทางก็สะดวกด้วย ก็แค่นั่งรถทัวร์จากเอกมัยนะคะ มาที่จังหวัดตราด แล้วก็มาต่อ เรือข้ามไปเกาะช้างนะคะ เรือนี้ก็ประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดจากตราดไปเกาะช้าง พอไปถึงนะคะ ก็จะเจอสิ่งนี้เลย ก็คือเป็นถนน รอบเกาะนะคะ สิ่งแรกเนี่ยยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่เลยว่าลงจากเรือปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเกาะช้างเป็นแบบเกาะที่สวยงามมากๆอ่ะ แบบธรรมชาติมันดีมากๆ มันแบบ ฟินมากๆ รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยนะคะ ที่เลือกที่จะมาเที่ยวเกาะช้าง แล้วก็ ประทับใจมาก อันนี้ก็เป็นห้องพักนะคะ ที่เราได้ไปอยู่นะ จำชื่อรีสอร์ทไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ ก็ให้อภัยไต่ด้วยนะ แต่เป็นรีสอร์ทที่ดีมากเลย ห้องพักนะคะ ก็สวยงามสะอาดสะอ้าน แล้วก็ภายนอกเนี่ยก็ใหญ่สวยงามน่าเที่ยวค่ะ อันนี้ก็ตอนไปเนี่ยจำได้เลยว่าตอนจองเตียงแบบ twin bed นะคะ เพื่อที่จะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปกับแฟนเนาะ เราก็แชร์ห้องกันแต่ว่าแยกเตียงนะคะ ก็ที่นี่ก็ให้บริการดีมากๆ ห้องที่เราได้ก็คือห้อง 110 ตอนนั้นไต่จำได้ว่าไต่ก็ซื้อหวยด้วยอันนึงนะคะ 110 เผื่อว่าจะมีโชคอะไรแบบเนี้ย อันนี้นะคะที่บอกว่าสวยก็คือเนี่ยเขามีบริเวณโดยรอบของรีสอร์ทเนี่ยค่ะสวยงามมากเลยแล้วก็มีบึงน้ำใหญ่ๆเลยแต่จำชื่อรีสอร์ทนี้ไม่ได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกต่ายด้วยนะคะเผื่อมีโอกาสเนี่ยต่ายก็อยากจะไปเที่ยวอีกนะคะแต่จำได้ว่าที่เนี่ยสวยมากแล้วก็ดีมากจองมาเนี่ยรู้สึกไม่ผิดหวังเลยนะคะแล้วเขาก็ยังมีบริการอาหารเช้าให้ด้วยนะเราก็นั่งกินอาหารเช้ากันที่ซุ้มเนี้ยแหละค่ะเสร็จแล้วเราก็เดินเล่นรอบๆดูวิวรอบๆรู้สึกว่าคุ้มค่ามากเลยแล้วก็สวยงามสะอาดสะอ้านจริงๆนะคะ อีกอันนึงที่ต่ายประทับใจของเกาะช้างเลยก็คือมันเป็นเกาะเล็กๆกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ คนในเกาะนะคะ พวก ชาวประมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาจะใช้วิถีชีวิตกันยังไงอันนี้มันเป็นเสน่ห์นะสำหรับต่ายเพราะว่าต่ายเนี่ยเป็นเด็กกรุงเทพเนาะจะไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรแบบนี้นะคะเช่นออกไปตกปลาหรือว่าอยู่ใกล้ทะเลใกล้ภูเขาใกล้น้ำตกเนี่ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบมันวิเศษมากๆสำหรับต่ายนะคะแน่นอนเลยมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปว่ายน้ำนะคะไปชายหาดนะรับแสงแดดสักนิดนึงต่ายเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวแดดเลยนะคะตั้งแต่เด็กๆแล้วพอโตมาหน่อยเนี่ยก็ได้รู้ข้อดีของตัวเองอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ดำแล้วขาวง่ายคือว่าพื้นเพเป็นคนขาวเนาะเพราะฉะนั้นพอโดนแดดนิดหน่อยเนี่ยก็ผิวก็จะฟื้นสุขภาพได้เร็วนะคะดูต่ายตอนนั้นสิ <laughs> ต่ายตัวเล็กมากเลยตอนนั้นน่ะน้ำหนักประมาณ 48-49 ได้นะคะช่วงอายุประมาณ 22-23 และวันแรกก็จบไปนะคะพระอาทิตย์ตกดินก็เป็นอะไรที่สวยมากๆสวยซึ้งอ่ะชอบเวลาที่ท้องฟ้าเป็นสีทองแบบนี้นะคะ เวลาที่พระอาทิตย์ตกดินริมทะเลมากๆเลยนะคะเพราะว่าเหมือนแบบ มันสวยอะค่ะเหมือนแบบแล้วก็ทุกวันเนี่ยท้องฟ้ามันไม่เหมือนกันเลยสีไม่เหมือนรูปแบบไม่เหมือนมันแบบ เป็นโมเมนต์ที่เหมือนแบบว่าเราจะตราตรึงกับความสวยงามของธรรมชาติอะค่ะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบ เราโชคดีจังเลยที่ได้เกิดมาแล้วก็ได้มีประสบการณ์ได้สัมผัสสิ่งที่มันสวยงามพวกนี้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่อาหารทางตานะแต่ว่ามันทำให้ใจของเราเนี่ย อิ่มมากเลยแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกๆวันเราก็ยังมีชีวิตได้มาเห็นสิ่งสวยๆงามๆนะคะอย่างรูปนี้นะก็เห็นท้องฟ้าเนี่ยสีทองเลยแล้วก็สะท้อนลงมาที่ผิวน้ำเนาะสวยมากรู้สึกว่ามันแบบ สงบ ร่มเย็นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะได้เห็นชาวประมงเนี่ยกำลังพายเรือออกไปจับปลา หรือว่าครอบครัวเขากำลังจะพายเรือกลับเข้ามาหาฝั่ง เพราะว่ามันก็ใกล้จะค่ำแล้วเนี่ย โมเมนต์แบบนี้เป็นอะไรที่แต่ชอบมากๆ ก็รู้สึกว่า สวยงามนะคะ วันที่2เนี่ยเราก็มาพักรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอยากจะรู้จักเกาะช้างเนี่ยในหลายๆจุดเนาะ รีสอร์ทอันนี้นะคะ เดินเข้ามาถึงแล้วตรึงตึงตึงไปเลย เพราะว่าสวยมาก ยังทุกวันนี้ยังจำประสบการณ์นั้นได้อยู่นะคะ ว่ามันแบบสวยมากจริง แล้วก็เขามี สนามหญ้าค่ะ ที่ทั้งเขียวแล้วก็สะอาด แล้วก็แบบดูดีมากเลยนะคะ ที่พักของเขาเนี่ยก็สวยงาม แล้วก็เหมือนแบบอิงแอบกับธรรมชาติอ่ะ ดีมากๆนะคะ แล้วก็ใหญ่โตด้วย จำได้ว่าโมเมนต์ที่เดินเข้าไปเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบว้าว ว้าว แล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจพักนะคะ แต่ก็ได้ไปเดินดู สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่า Facility ต่างๆของทางรีสอร์ทก่อนนะคะ ว่าเขามีอะไรให้บ้างนู่นนี่นั่นนะ แล้วสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะพักที่นี่นะคะ เพราะว่าสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะแต่ยังเป็นเด็กอยู่เลย ไม่ใช่จะมีเงินจ่ายค่าที่พักอะไรแพงๆได้นะคะ แต่ ที่เนี่ยรู้สึกว่าคุ้มแหละ เราได้ห้องพักแล้วเนี่ย เราก็ยังจะมานั่งชายหาดของเขาได้ด้วย มีเก้าอี้ให้ มีร่มให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชายหาดเนี่ย เขาก็ทำได้สะอาดมากเลย น่านั่งน่านอนมากเลย ได้นอนสักวันนึงแบบเต็มๆ มันก็คงจะฟิน คงจะดีใช่ไหมล่ะ เราก็เลยพักที่นี่ ดูสิ สวยแค่ไหนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้หน้าหาดนะคะ น่าจะเป็นต้นอะไร เขาเรียกหูกวางใช่ไหม เชฟสวยๆหน่อยนะคะ โอ้โห กระโปรงตัวนี้มันอยู่ไหนเนี่ย มันเป็นกระโปรงตัวโปรดของต่ายเลยนะ มันคงจะไม่อยู่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ต่ายชอบมากๆจริงๆเลย ก็วันที่2นะคะ เราก็ ออกมาเที่ยว ออกมาเจอบรรยากาศอะไรต่างๆ นอกโรงแรมบ้างนะคะ จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวนะ เขามาเล่นน้ำ แล้วก็มาอาบแดด แล้วก็มาเล่นชิงช้าอะไรกันเนี่ย เพียบเลย ก็สวยมากนะคะ แล้วต่ายก็ได้ไปดำน้ำตื้นด้วย ก็คือใช้ snorkel เนาะ แล้วก็ไปว่ายว่ายว่ายดูปลาเนี่ยแหละ ไม่ใช่แบบไป scuba dive นะคะ ก็ได้สัมผัสธรรมชาติดีงาม ดีเวอร์บอกเลยนะ ดูภาพคน ชอบมาเที่ยวทะเลสิ โอ้ คิดถึงโมเมนต์ตอนนั้นเนาะ เราเป็นเด็กๆเนาะ เหมือนกับว่าได้เปิดหูเปิดตานะคะ ชอบมากเลย โอ้โห ยิ้มแป้นแลนเชียว เห็นแสงแบบมากระทบผิวแล้วแบบสีทองมากเลย อันนี้ก็คือเป็นแฟนนะคะที่ไปเที่ยวด้วยกัน เขาชื่อลูอิชเนาะก็ แล้วก็คืนที่3เราก็เปลี่ยนสไตล์มั่งเราพักของดีไปแล้วนะคะคืนที่4สิเราก็มาพักกระต๊อบเล็กๆแบบนี้นะคะ จะได้สัมผัสบรรยากาศทั้งทุกอย่างที่เป็นชาวเกาะจริงๆว่าเขาอยู่กันยังไงนะคะ มีไอตัว อะไรอะ แฮมม็อกอะไร ชื่ออะไรนะ อะไรไอ้นี่เรียกอะไรวะ ชิงช้าไม่ใช่ hammock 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 อะไร อันเนี้ยสีแดง ตายรู้แหละคำนี้แต่ว่ามันติดอยู่ที่ริมฝีปากนะมันคือไม่เปยวนเปยวน ใช่แล้ว ฟินมากที่พักที่เนี่ยบอกเลยเพราะความที่มันเป็นกระท่อมแบบนี้แล้วมันก็มีเปยวนอยู่ข้างหน้าแบบนี้คือมันได้บรรยากาศเหมือนแบบเราเป็นชาวเกาะเพราะว่าเราก็อยากเป็นชาวเกาะใช่ไหมพอเรามาเจอที่พักแบบนี้เราแบบกรี๊ดแล้วแบบอ้ายฉันจะพักฉันจะอยู่ที่นี่และจำได้เลยว่าค่าที่พักเนี่ยค่ะ200บาทต่อคืนต่อ2คนคิดดูสิมันตกคนละ100เองอะ โอ้รู้สึกว่าแบบได้สัมผัสบรรยากาศแบบจริงๆตอนนั้นคือตื่นเต้นมากนะคะที่จะได้พักแบบนี้แล้วก็มันอยู่ติดริมทะเลเลยนะก็ ตอนค่ำๆเนี่ยเราก็ออกมาแล้วก็ดูแบบว่าพระจันทร์ที่มันสะท้อนลงไปในทะเลอย่างเงี้ยโห ฟินมากๆคิดถึงเด็กนะคะที่อายุประมาณ22เนาะแล้วก็ได้มาทำอะไรแบบนี้มันเหมือนแบบ ออกไปจาก comfort zone เนาะเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยประทับใจนะคะทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้อายุ38แล้วยังจำ feeling นั้นได้อยู่เลย แล้วก็แน่นอนว่าเราก็ไปเที่ยวรอบๆเกาะนะคะแวะร้านอาหารแวะร้านผลไม้ดูต่ายตอนนั้นสิต่ายตัวเล็กมากเลยอะ่ะแล้วก็กระโปรงอันนั้นน่ะแต่ชอบชอบแต่ซื้อมาแล้วก็ต่ายใส่เขาแบบบ่อยๆมากๆเลยนะ เอ๊ะมันไปไหนหมดแล้ว อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเรามาพักที่ใหม่นะคะอันเนี้ยรู้มันเป็นบ้านพักอยู่ติดริมน้ำตก เลยจำได้ข้างหลังบ้านเนี่ยค่ะก็คือน้ำตกแล้วก็ชื่อเนี่ยอะไรเสือเสือสักอย่างหนึ่งนะคะมีคำว่าเสืออยู่ เป็นที่ที่ดีมากเขาแบบว่าทำแบบเอาไม้เหมือนไม้จริงๆอะค่ะเป็นต้นๆอะมาทำเป็นบ้านอะสวยมากดูแฟชั่นของต่ายตอนนั้น <laughs> ต่ายชอบตัวเองเวลาใส่กางเกง ชาวเลแบบนั้นนะคะเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยอย่างที่บอกว่าเป็นคนกรุงใช่ไหม ก็ไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้พอมาทะเลแล้วชอบอะ ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันน่ารักจัง ชอบใส่ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือมากๆนะคะตั้งแต่ป.3 ป.4 แหละพอครูสอนอ่านหนังสือได้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต่ายชอบทำเลยก็คืออ่านหนังสือและอ่านหมด อ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยค่ะเอามาเป็นตั้งๆนะคะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะรับหนังสือพิมพ์ทุกเช้าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐเป็นเดลินิวนะแล้วตาเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้เป็นตั้งๆต่ายก็จะไปรื้อมาอ่านแล้วก็อ่านแทบจะทุกหน้าเลยเป็นคนที่ชอบการอ่านมากจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาไปชายหาดอะต่ายก็จะชอบทำแบบนี้แหละเอาหนังสือออกไปแล้วก็ไปอ่านอยู่ริมทะเล รับลมอ่อนๆโอ้ฟินจังเลย ชอบมากเลย อ่านหนังสือ พระอาทิตย์ตกดินอีกแล้วนะคะก็วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะจำได้ว่าตอนไปเที่ยวเนี่ยประมาณสัก 4-5 วันเองเพราะว่าลางานได้เท่านั้นนะคะตอนนั้นเนี่ยทำงานแล้วเป็นเซลล์อยู่บริษัทเยอรมันนะคะแถวแถวตึกฟอรัมรัชดาแล้วก็ หยุดงานได้ประมาณ 4-5 วันแหละเนาะอาจจะรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณปี 3 นะคะก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยแล้วก็เจ้านายคนเยอรมันเนี่ยค่ะก็ใจดีมากเลยเวลาที่ต่ายมีสอบเนี่ยเจ้านายเขาก็จะให้ต่ายหยุดมาสอบได้นะคะเขาสนับสนุนที่ วัยรุ่นเนี่ยออกมาทำงานแล้วก็ยังตั้งใจเรียนด้วยเขาก็ ให้เวลาเรามาทำได้จะเลือกหยุดวันไหนก็ได้อันนี้คือด้านหลังนะโอ้ยนี่ตอนเด็กๆเนี่ยต่ายเป็นคนชอบสีสันนะ <laughs> ดูกระโปรงไปสิ <laughs> เป็นคนชอบสีสันจริงๆแล้วก็ด้านหลังนะคะมันจะเป็นแนวน้ำตกเนาะก็เลยมานั่งเล่นน้ำตกนิดนึง ว้าว ดูซันเซ็ตวันนี้สิคะทำไมมันสวยแบบนี้ นี่คือความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ว้าสวยจริงๆเลย สวยจนบอกไม่ถูกอยากไปอยู่ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งอยากไปเที่ยวเกาะช้างอีกครั้งหนึ่งขอให้โควิดหายไปก่อนนะจ๊ะแล้วเราจะไป สัญญาเลย